1-0
มาที่1-0นะครับเจ้าฟอร์มทบนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับตัดช่องไปครับเจ้าแจ็คบดินเปิดหนึ่งยกมาครูเบลเรียบร้อยดี เข้านะครับเจ้าแจ็คบดินครับตัดมาช่องกลางจะบิวเปิดหนึ่งครับเจ้าฟอร์มยกไปบิวทบโอ้โหเรียบร้อยดี2-1ครับเจ้าฟอร์มจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเจ้าฟอร์มตัดไปซ้ายสุดนะครับเจ้าแจ็คจับหนึ่งครับยกมาว่ายังไงล้นนะครับลูกนี้ว่ายังไง เหยียบเรียบร้อยดีครับโอ้ยตามนะครับโอ้โหไม่ข้ามครับ4-1นะครับเจ้าฟอร์มว่ายังไงครับตัดมาซ้ายสุดเหมือนเดิมเจ้าแจ็คบดินจับหนึ่งแล้วยกมาครูเบลหัวซักโอ้โหเรียบร้อยดี
ครับเอได้แต้ม
2-4แจ็คบดินมาครับเจ้าฟอร์มจับซ้ายครับยกขวาบิวทอบอ เรียบร้อยดีครับ5-2นะครับเจ้าบิว เจ้าฟอร์มครับตัดไปครูเบลเปิดหนึ่งครับยกมาว่ายังไงครูเบล สกอร์3-5นะครับ หยอดมาครับเอ้ยแยกมาแล้วครับเจ้าบิวเปิด ว่ายังไง ลูกนี้คอนเทนต์ตัวเองได้ครับ
5-12ของโนได้แต้ม คือฟอร์มของโนได้แต้ม
5-7 นะครับแจ็คบดินตัดมาครับเจ้าบิวเปิดหนึ่งครับ ฟอร์มยกไปเจ้าบิว โอ้ย
สนามใส่คนได้แต้ม
8-5 นะครับ
ของ 7-12
แจ็คจับหนึ่งครับยกมาคูเบล เบล มาคูเบล แม่ มัน
หนึ่งเป็นได้แต้ม
จะฝังอะไรขนาดนั้นครับ
6 8
6-8 นะครับแจ็คบดินทำมาต้องซ้ายสุดออกนะครับ
ของโนได้แต้ม 8 9 6
9-6นะครับเจ้าฟอร์มจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับฟอร์มตัดไปช่องกลางครับคูเบลเปิดหนึ่งยกมาคูเบล 7-9นะครับ
13 9 17ของโนได้แต้ม
8-10ครับ
ของเอได้แต้ม
11-8นะครับ
15 เกมนักกีฬาสนามครับ ผลการแข่งขันท่านเอชนะหนองบัว2-0ทีมนักกีฬาผู้พันมือครับ
ออก ลูกดี 12 คูเบลล้นนะโอ้โหยังตีได้ ติดเกี่ยวครับว่าไงครูเบล ติดเกี่ยวครับว่าไงครูเบล โอ้โห12-11ครับสกอร์ไล่ตีตื้นขึ้นมานะครับน้องฟอร์มนะครับตัดไปซ้ายสุดครับออกครับวันนี้3-2นะครับ เจ้า แจ็คบดินทร์ยกมาคูเบลเรียบร้อยดี13 เท่านะครับสกอร์13 เท่าเจ้าแจ็คบดินทร์ครับกลับมาช่องกลางครับเจ้าฟอร์มเปิดหัวครับแต่ครับลูกนี้ว่าไงเจ้าบิวยังอยู่โอ้โหยังล็อกได้นะครับ
สนามเสิร์ฟได้แต้ม
14-13นะครับแต้มเร็วเกมนะครับว่าไงฟอร์มทบตัดไปครับเจ้าแจ็คบดินทร์จับซ้ายครับยกมาว่าไงคูเบลสวยงามพรุ่งนี้คูเบลสวย งามพรุ่งนี้โอ้โห
ในเรือได้แต้ม
ก็14 เท่านะบิวไม่เกิน17 แต้มนะครับตรงนี้ว่าหยอดมาเจ้าบิวทบจับหนึ่งครับฟอร์มยกไปบิวทบโอ้โห15-14นะครับ เจ้าฟอร์มอยู่เป็นไฟเซอร์นะครับลูกนี้ว่าจังไงครับลูกนี้ตัดไปเจ้าซ้ายเจ้าแจ็คบดินครับแจ็คบดินยกมาคูเบลหัวซัก โอ้โหยังตัดได้ยังซักยัง
ในเรือได้แต้ม
5 เท่านะครับเจ้าแจ็คบดินครับหยอดมาครับเจ้าฟอร์มจับหนึ่งครับลูกนี้ไม่ให้พลาดแล้วครับเจ้าบิว พลาดแล้วครับเจ้า โอ้เรียบร้อยดีครับ
สนามเสิร์ฟได้แต้ม
สกอร์16-15นะครับ เจ้าฟอร์มนะครับลูกเดียวเกมตัดมาขึ้นเพื่อนจะจับหลังเท้ายกมาคูเบลหัวซักซอตัวซักซอตัวจับหลัง ยกมาคูเบลหัวซักโซ ตัวเรียบร้อยดี
ในเรือได้แต้ม บอลครับ
ครับ
16 เท่า
สกอร์แต้มเดียวเกมนะครับ16 เท่านะครับว่ายังไงแจ็คบดินครับตัดมาช่องกลางจะพร้อมจับขวาครับยกไปครับเจ้าบิวทอบอหางอีกนึงครับโอ้โหหางอีกนึงครับโอ้โหทอบอหาง ตามกดได้นะครับ
สนามเสิร์ฟได้แต้มคือ
จบเกมครับ
นักกีฬาสนามครับ
เซต2นะครับ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน